สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองรายวิชาภาษาไทยทุกคนนะคะ ก็พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดมาตรากกนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันก่อนนะคะ ว่ามาตรากกนั้นหมายความว่าอะไรนะคะ
มาตราตัวสะกดแม่กก สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคาบนี้เราจะเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกกัน เรามาดูกันนะครับว่าแม่กกจะมีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มจากคำแรกคือคำว่า ผูก น้ำตก ลูก ปีก และคำสุดท้ายคือ จมูกครับ น้องรู้ไหมครับว่าผูกอยู่ในมาตราแม่กก น้ำตกอยู่ในมาตราแม่กก ลูกอยู่ในมาตราแม่กก ปีกอยู่ในมาตราแม่กก และคำสุดท้าย จมูกอยู่ในมาตราแม่กกครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามาตราแม่กกคืออะไร ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลย มาตราแม่กกคือ มาตราที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่น โลก มีกอไก่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กก เมฆ มีคอระฆังเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กก เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักความหมายของคำศัพท์ในมาตราแม่กกกันนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ ผูก ผูก หมายถึงนำเชือกคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้ติดกัน เช่น ผูกเชือก ผูกลวด ผูกโบ ต่อมาคือ น้ำตก น้ำตก หมายถึง น้ำที่ขังอยู่บนเขาแล้วไหลตกลงมาที่หน้าผา ลูก ลูก หมายถึง ผู้ที่มีกำเนิดจากพ่อแม่ คำต่อมาคือ ปีก ปีก หมายถึง อวัยวะที่นกหรือแมลงใช้บิน และคำสุดท้าย จมูก จมูก หมายถึง อวัยวะส่วนที่ยื่นออกมาอยู่บนหน้า มีสองรู เวลาหมดแล้วแหละครับน้องๆ สนุกกันไหมครับ ยังไงน้องๆก็อย่าลืมกลับมาทบทวนด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปฟังเรื่องลำนำของคุณตากัน และพบกันนะครับ สวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องของมาตรากกนะคะ เรามาทบทวนเรื่องของมาตรากกหรือแม่กกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำมาตรากกหรือแม่กกก็คือคำที่มีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่เป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ คำในมาตรากกที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่นคำว่ารัก สุข คึกคัก วิหก นะคะ ส่วนคำในมาตรากกหรือแม่กกที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ เช่นคำว่า ยาก ปลูก เลข เมฆ โชค นะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทุกคนฝึกอ่านและสะกดคำในมาตรากกนะคะ คำแรกค่ะ ไปพร้อมๆกันนะคะคำว่านาค นะคะ สะกดว่า นอากอนาค อ่านว่านาค คำที่สอง น้ำลึกนะคะ สะกดว่า นออำนำไม้โทน้ำ ลออึกอลึก อ่านว่าน้ำลึก โรคหวัดนะคะ สะกดว่ารอโอคอโรค หอวออะดอหวัด โรคหวัด คำที่สี่ค่ะ สุนัข สะกดว่า ซออุสุ นออะขอนัก สุนัข คำต่อไปนะคะ จิ้งจอก สะกดว่า จออีงอจิง ไม้โท จิ้ง จออกอจอก อ่านว่าจิ้งจอก นะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ คำแรกคำว่าพริก ตึก ตุ๊กตา กระรอก เปียกโชก นกฮูก ปอกเปลือก จิ้งจก กระดูก พญานาค นะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ฝึกอ่านกันค่ะ ช้างเผือก เลือกมาก ผาสุก ตุ๊กแก แม่นก ประมุข คลุกคลี มีโชค โลกร้อน ก้อนเมฆ รู้จัก ฝักถั่ว ตัวเล็ก เด็กไทย ไว้จุก สกปรก ตกแตก แบกกระจก นกกระจอก กระบอกไม้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวสะกดที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมของคำใต้ภาพต่อไปนี้นะคะ คำแรกนะคะคำว่านก คำต่อมาหก คำที่สามค่ะ ปีกผีเสื้อ น้ำตก ดอกไม้นะคะคำว่านกหกปีกตกและดอกนะคะ เป็นคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตรากก นะคะ อันนี้ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านและสะกดคำในมาตรากกนะคะ เป็นการบ้านนะคะ คำแรกก็คือช้างเผือกเลือกมาก ผาสุก ตุ๊กแก แม่นก ประมุข คลุกคลี มีโชค โลกร้อน ก้อนเมฆ รู้จัก ฝักถั่ว ตัวเล็ก เด็กไทย ไว้จุก สกปรก ตกแตก แบกกระจก นกกระจอก กระบอกไม้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านและฝึกสะกดคำ เหล่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ